อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่ว
สนับสนุนโดยให้ชั้นบนกลับมาเป็นสวรรค์ด้วยสีกันรั่วซึมรูปซิลจาก TOA
โลกจะแตก
ก็ไม่ต้องทำอะไร รอดูว่าแตกจริงหรือเปล่า อะ สุขสันต์วันเกิดอายุครบ 12 ปี จะเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะพี่โจ้ เอาไป ลืมอีกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเปล่าปีนี้เราตั้งใจซื้อให้จริงๆ
ไม่ต้องมาโม้เลย แกซื้อให้ตัวเองมากกว่า
ก็ตอนนี้ให้แกแล้วไง
หืม ปีที่แล้วก็เป็นแบบเนี้ยจำได้เลย แกซื้อน้ำปลาขวดมาให้ฉัน เพิ่งจะไปจ่ายตลาดมาให้แม่ใช่ไหม อย่าว่าแต่ปีก่อนๆเลยนะ หนังสือธรรมะ ยาฆ่าแมลง ซองทิชชู่
เอานะเอานะ ปีเนี้ยของแพงนะตังแกชอบเพลง AB Normal ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องเลย
งั้นเอางี้วันเกิดปีหน้าเดี๋ยวเราร้องเพลงนี้ฟังเลยดีไหม พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอ
ให้จริงเถอะ ปีหน้ายังไม่รู้เลยว่าเราอ่ะจะได้ฉลองวันเกิดด้วยกันหรือเปล่า
เฮ้ย แกว่าโลกจะแตกจริงเหรอ
บ้า ฉันหมายความว่าเราอาจจะเรียนคนละโรงเรียนกัน ไม่สิเผลอๆแกก็อาจจะคบเพื่อนใหม่จนลืมฉัน เหมือนที่ลืมของขวัญวันเกิดไงล่ะ
เฮ้ยไม่ลืมไม่ลืม เราต้องได้เจอกันดิเอางี้ถ้าขึ้นมัธยม เรามาตั้งวงกันดีไหมเท่ๆเราจะได้เจอกันที่ห้องซ้อมทุกวันไง
อืม เอาดิ ถ้าโลกไม่แตกก่อนนะ
ในที่สุด ปี 2012 ก็ผ่านไป โลกไม่แตกหรอกค่ะ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้จะเล่นมุกนี้ดีไหม <sighs> โลกของฉันที่มีโจ้อยู่ ก็แตกสลายไปแล้วจริงๆ ทั้งทางเดินไปโรงเรียนของเรา เวรประจำวันของเรา เพลงของเรา ไม่มีอีกแล้ว พอย้ายโรงเรียน เราก็ไม่ค่อยได้เจอกัน ต่างคนต่างมีเพื่อนใหม่ ในสถานที่ใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน
เอาจริง
ไม่เคย
ชีวิตที่ไม่มีโจ้อยู่
ไม่เคย ไม่เคย
ฉันก็ไม่รู้สึกว่าขาดอะไร แค่ในบางครั้ง
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป
ก็รู้สึกสงสัย ว่าตอนนี้โจ้ทำอะไรอยู่
เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป
สบายดีไหม มีความสุขหรือเปล่า
จะคิดถึงเวลา
มีคนที่ชอบหรือยัง
กันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้ รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน
อ้าวว่าไงหนูตัง
ไม่เคย
มาหาโจ้เหรอลูก เอ๊ะวันนี้ยังไม่เห็นมันกลับมาเลยนะ
อ๋อ เปล่าค่ะ มาซื้อของอะค่ะ ก็แค่ความคิดถึงเล็กๆเท่านั้นเอง ถ้าเราได้กลับมาสนิทกันเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะดี
เฮ้ย นี่พูดดีๆไม่รู้เรื่องเหรอวะ
และในที่สุด สิ่งที่ฉันคิด ก็เกิดขึ้นมาจริงๆ
เฮ้ย ดีโจ้ ทำไมมาหาเราได้อะ
4 ปีผ่านไป โจ้ตัดสินใจอยากมีวงดนตรีเป็นของตัวเอง ในตอนนั้น ฉันคิดแค่ว่าอยากจะช่วยเพื่อนคนนี้ให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้
จ๊อบ
และแล้ว
คุยด้วยหน่อยสิ
ก้าวแรกของวง ก็เริ่มต้นขึ้น แม้จะไม่ค่อยเข้าที่ แต่ฉันก็มีความสุขทุกครั้ง ที่โจ้และเพื่อนๆมาซ้อมกันที่นี่
สรุปโจ้ได้ถอดเสื้อมั้ยครับ
ไม่ถอดดิ ตังค์ไม่ได้
เออโจ้ เรื่องงานพิเศษอะไม่ต้องเครียดนะ เราพอรู้จักคนอยู่
แม้จะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวง
เดี๋ยวเราหางานให้
ขอบใจนะตัง
แต่ฉันก็อยากจะช่วยทุกเรื่อง เท่าที่จะทำได้ ฮัลโหลค่ะ บริษัทงานพาร์ทไทม์ป่ะคะ ค่ะ พอจะมีงานพาร์ทไทม์สำหรับเด็กม.ปลายไหมคะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ที่ทำให้ฉันพยายามมากขนาดนี้ คงเพราะ
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยตังโหลำบากแกแย่เลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ลำบากเรารู้จักคนเยอะ
อ๋อ
ทำแล้วมีความสุขมั้ง แค่ได้อยู่ใกล้โจ้เหมือนแต่ก่อนอีกครั้ง ได้เห็นตอนที่โจ้ทำอะไรตลกตลก ได้อยู่ข้างๆเวลาโจ้เศร้า ได้ให้กำลังใจโจ้ ได้คุยกันเรื่องเล็กๆน้อยๆไร้สาระ ได้เห็นโจ้โตขึ้น ทางดนตรีนะคะ ไม่รู้ว่าทำไม ฉันถึงมีความสุขกับเรื่องธรรมดาพวกนี้ หรือว่าจริงๆแล้ว ฉันจะชอบโจ้นะ ใช่แล้วแหละ ฉันชอบโจ้ ตอนที่รู้ว่าโจ้จะเล่นเพลงพูดไม่ค่อยเก่ง ฉันเผลอคิดไปว่า โจ้คงจะจำสัญญาที่เคยให้ไว้ตอนเด็กได้
มีบางคำที่อยาก บอกกับเธอ
บางที โจ้อาจจะรู้สึกแบบเดียวกับฉัน
เพราะคิดถึงเธอ
ตัง มีแฟนยังเหรอ
ยัง
แล้ว มีคนที่แอบชอบอยู่ปะ
แต่ใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รักหมดใจ
แต่คงเป็นฉัน ที่เข้าใจผิด
แล้วนี่มาทำอะไรอ่ะ นักการบ้านโจ้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อคือเราคุยกับโจ้แล้วมันมีเปลี่ยนแผนนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวโจ้กับพี่พลอยอ่ะไปซื้อของทำชุด
หรอ โจ้ไม่เห็นบอกเราเลยอ่ะ
จริงๆไม่ได้เข้าใจผิดหรอก ที่ผ่านมา ฉันคงหลอกตัวเองมากกว่า ฉันเห็นมาตลอดแหละ ว่าโจ้มองแต่พี่พลอย โจ้อยากเล่นดนตรีเพื่อพี่พลอย โจ้เล่นเพลงพูดไม่ค่อยเก่งก็เพราะพี่พลอย
อยากให้ฉันคนนี้ทำอะไร
โจ้ชอบพี่พลอย
เป็นไรปะเนี่ยโจ้
ตัง แกเห็นพี่พลอยบ้างไหม
ในชีวิตโจ้ ฉันคงเป็นแค่เพื่อน เป็นตัวประกอบคนหนึ่ง ไม่ใช่นางเอก
สนับสนุนโดยให้ชั้นบนกลับมาเป็นสวรรค์ด้วยสีกันรั่วซึมรูปซีลจาก TOA
โจ้แต่งตัวเลย
แต่งไหมอ่ะ
วันนี้เราจะไปข้างนอกกัน วันนี้วันเกิดกันนี่
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่ว